ขอเจริญพรบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อาตมภาพ พระครูวินัยทรสุรศักดิ์สุรเตโช เจ้าอาวาสวัดตาลเตี้ย ตำบลดอนใหญ่ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี วันนี้อาตมภาพ ก็จะได้มาเล่าปฐมเหตุแห่งการสร้างองค์พญานาคราช ก็จะขอเท้าความไปเมื่อครั้งอาตมาภาพ มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดตาลเตี้ยแห่งนี้ ซึ่งเดิมทีนั้นวัดตาลเตี้ย มีเงินอยู่ สี่สิบสาม บาท ด้วยว่าอาตมาภาพก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานขอพร หรือพูดง่ายๆว่าจุดธูปบอกกล่าวบอกเล่า องค์พญานาคราช ว่าถ้าหากว่าอาตมาภาพสร้างวัดหรือพัฒนาวัดสำเร็จโดยไม่มีอุปสรรค และโดยเฉพาะในงานแรกที่อาตมาได้ทำก็คือการสร้างวิหารหลังนี้ แต่ณเวลานั้นเรามีเงินเริ่มต้นแค่ สี่สิบสาม บาท ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้นมาว่า ถ้าหากว่าอาตมาภาพมีบุญหรือมีวาสนา ที่จะทำหรือสร้างตรงนี้ให้เกิดขึ้นโดยไม่มีอุปสรรคสำเร็จ อาตมาก็จะจัดสร้างองค์พญานาคราช ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสัจจะวาจาที่อาตมาได้อธิษฐาน ฉะนั้น เมื่ออาตมาได้ดำเนินการสร้างเริ่มจากเงิน สี่สิบสาม บาท ก็สามารถสร้างสำเร็จ นะจนกระทั่งรวบรวมปัจจัยได้ นะสามล้านแปดแสนบาท ในสามล้านแปดแสนบาท ก็ไม่ได้มีใครมาเป็นเจ้าภาพใหญ่โตอะไร ก็ได้มาจากศรัทธาญาติโยม คนละเล็กคนละน้อย หลังจากอาตมาสร้างได้ สำเร็จเสร็จสิ้นภายในหนึ่งปี อาตมาก็ขยับไปพัฒนาจุดอื่น แต่ก็ไม่ได้ลืมสัญญาที่อาตมาได้ให้กับองค์พญานาค แล้วก็วันหนึ่ง มีเหตุ ก็มีงูดำนะเป็นงูสีดำตัวใหญ่ ค่อนข้างที่จะประมาณแขนของอาตมาได้เลื้อยมาที่หน้ากุฏิที่อาตมาจำวัด ซึ่งปกติแล้วตั้งแต่มาอยู่เนี่ย ไม่เคยเจองูดำอย่างนี้เลย เมื่อเจอก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งครั้งที่สอง ก็เลื้อยมาอีก ก็ไม่ได้คิดอะไร และครั้งที่สามจึงได้ฉุดคิดว่า อาตมาเคยได้ให้สัจจะ สัญญาไว้ว่าถ้าทำอะไรเสร็จแล้ว อาตมาก็จะสร้างองค์พญานาคราช เมื่อคิดได้อย่างนี้แล้วก็จึงได้ตะโกนออกไปว่ารู้แล้วรู้แล้ว หลังจากนั้นงูใหญ่ตัวนั้น นะก็คลานหายไป ก็จึงได้ โทรตามรามนาคราช ทีนี้รามนาคราชก็เท้าความให้ญาติโยมได้เข้าใจว่าอาตมากับรามนาคราชเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กันมาเมื่อสองปีที่ผ่านมา อาตมาเคยให้รามนาคราช นะปั้นองค์พญาปู่ศรีตันเตี้ยเอาไว้หนึ่งองค์ที่วัด แล้วก็ฉุดคิดได้ว่าการสร้างครั้งนี้ อาตมาก็อยากจะให้รามนาคราชนะเป็นผู้ที่รังสรรค์ฝีมือถวาย และก็บรรจบเหมาะ ว่ารามนาคราชติดต่อแล้วก็มาดูสถานที่ แล้วก็มาชี้จุด แต่ก่อนจะชี้จุดนั้นอาตมาก็ได้ทำการเสี่ยงทายไว้ว่า ถ้าเกิดหลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวิหาร อนุญาตให้สร้าง ในจุดจุดนี้ ขอให้จุดธูปสามดอกไม่เพียงแค่สองดอก ก็เป็นดังนั้นจริงๆก็คือ ซีกซ้ายซีกขวาไม่เหลือแต่ตรงกลาง ก็ยังไม่ได้แน่ใจนักตอนเย็นก็หันมาจุดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อธิษฐานตามเดิม ว่าขอให้ธูปนั้น ไหม้สองดอกให้เหลือเพียงดอกเดียว สรุป ก็นั่งเฝ้าธูปนั้นก็ไหม้สองดอกเหลือดอกเดียวดอกต่างเช่นเดียวกันก็เลยบอกกับหลวงพ่อว่างั้นผมขออนุญาตสร้างตรงนี้ ก็เรียกรามนาคราชมา รามนาคราชก็เห็นพร้อมต้องกันว่า สมควรจะอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นในการสร้างองค์พญานาคราชครั้งนี้ นะต้องบอกได้เลยว่าต้องเป็นบุญสัมพันธ์แล้วที่สำคัญอาตมาอยากจะบอกญาติโยมทุกท่านว่าการสร้างครั้งนี้สร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งสัจจวาจาที่อาตมาได้ให้ไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาตมากำลังจะบอกญาติโยมว่าสัจจวาจาเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าโยมจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นผู้น้อยก็ตามหรือจะเป็นใครก็ตามถ้าหากไร้ซึ่งสัจจะแล้ว ก็จะเป็น ที่ไม่น่านับถือไม่น่าศรัทธาของชนทั่วไปแต่ถ้าหากว่ารักษาสัจจะ ทำตามสัจจะ ก็จะเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของชนทั่วไปอาตมาจึงได้ดำริสร้างโดยใช้ระยะเวลาสิบแปดวัน ในสิบแปดวันนี้ก็ได้รามนาคราชซึ่งเป็นช่างปั้นคู่บารมีต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าอะไรก็ตามที่อาตมานาทำในสิบแปดวันนี้ก็ได้รามนาคราชซึ่งเป็นช่างปั้นคู่บารมีต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าอะไรก็ตามที่อาตมานาทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุมีผล รามนาคราชจึงเป็นช่างคู่บารมีแล้วตอนแรกก็ตกลงกันว่าทำแค่หกเมตร แต่พอทำแล้วรามนาคราช ได้รังสรรค์ถึงยี่สิบสี่เมตร ซึ่ง ใหญ่มาก แล้วก็ทำได้ถูกต้อง นะตามที่อาตมาได้ฝันเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เล่าให้ญาติโยมฟัง ในการที่ญาติโยม จะเดินทางมา เข้าชมบารมีหรือพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือมาชมประติมากรรมที่รามนาคราชรังสรรค์ ก็มาได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกา เราจะปิด ในเวลาสิบแปดนาฬิกา ในทุกๆวันพระก็ขอเชิญชวนญาติโยมสายยานบารมีลูกหลานพญานาคราชทุกตระกูลที่มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธา มีความรัก เคารพในองค์ปู่ พญานาคราช ก็สามารถที่จะมาสวดมนต์ร่วมกับอาตมาภาพคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาได้ทุกวันพระ ตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวันพระเน้น ทางวัดอยากเชิญชวนให้ญาติโยมมาร่วมกันสร้างบุญบารมีเพื่อต่อยอดคุณงามความดีเป็นการถวายบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมั่นเราศรัทธาสิ่งที่เราเชื่อมั่นศรัทธา ก็จะส่งพลานิสงส์ให้เราเกิดความสำเร็จ รุ่งเรืองมั่งคั่งอย่างนี้เป็นต้นก็ขอเจริญพร